ขอสวัสดีทุกท่านครับเราอยู่ที่อำเภอกระนวนครับตอนนี้ นะครับโลตัสอยู่นู่นครับแล้วร้านอยู่นี่ครับแชมป์บะหมี่เกี๊ยว This is กระนวน district. We gonna have dinner here. เอาข้าวหมูกรอบครับพี่ เอา หมูแดงหมูกรอบดีกว่า
อันนี้
อันนี้ครับ
ครับ
มาด้วยกัน
นะฮะ
บะหมี่ต้มยำพิเศษสองค่ะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบพี่ มี
เป็นแห้งต้มยำ
มันไก่ก็มีเหรอพี่
มีฮะ
อ๋อ เอาหมูแดงหมูกรอบก่อนแล้วกัน ข้าวกับบะหมี่อันไหนขายดีกว่ากันนะพี่ อันไหนหมดก่อนปกติถ้าจะนับจากจำนวน
แต่ไม่ถูกครับมันแล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
ใช่ มันทุกอย่างที่ขายนี่มันแล้วแต่วัน
ครับผม
อันนี้นี่ยัง
จักปีแล้วพี่มือนี่ปีนี้เปิดมาปีจักปีแล้ว เขาปีที่เท่าใด
อันนี้มีห่อมีแค่ห่อเดียว
โอ้ ของเฮียใส่หมูแดงแน่นอนบอกว่ามีต้มยำ
มีเนี่ย ไม่เงี้ยกับ ต้มยำแห้งไม่ใช่
แม่นอยุติแห้ง ก็ว่าพิเศษนะ
ต้มยำแห้งเลย
ถ่ายรูปไว้หน่อยนะพี่นะ
เพื่อความมั่นใจ
เดี๋ยวเอาไปลงอันขอนแก่นหมองได้แซ่บบอกต้อนไหม
โอ้โห อันนี้แซ่บบอกต่อ
แม่นครับ อ๋อนี่ข้าวมันไก่อยู่นี่ อันนี้คืออัดนะพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ปล่อยเลยก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็มาแล้วครับนี่คือข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ ดัด Red Pork and Crispy Pork with rice ครับ นี่ครับ Red Pork มันเป็นอย่างนี้ครับ หมูแดงครับ นะนี่หมูแดง หลังจากกลับมาจากทริปมุกดาหาร ม่วนสะใจครับนี่ครับหมูกรอบ Crispy Pork ชิ้นใหญ่ๆ เอามันไก่มาลองนะ อร่อย มันออกหวานหวาน A little bit sweet tasty. อร่อยมาก หมูแดงอ่ะ
น้องครับ มีโค้กเย็นๆไหมโค้กเล็กก็ได้ อ๋อโทษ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  ตายแล้วกู นึกว่า พนักงาน
อร่อย ข้าวมันไก่อร่อยไหมล่ะพี่
ใส่พริกหน่อย
สไตล์ผมเหรอ สไตล์ผมต้องใส่พริกไง น้ำร้อนสะใจจริง
ไม่ใส่น้ำนี่เหรอ
น้ำอะไรพี่ เฮ้ยลืม
ราด
น้ำจิ๊กโฉว พี่มาผมกินหมดพอดี เดี๋ยวไม่เป็นไรผมสั่งเพิ่ม เอามันไก่มากิน ได้เอาโคกขวดนึงครับ เอา ข้าวมันไก่
ครับ
ให้จานนึงครับ
ครับ ใช่ค่ะ
โค้กนะสดชื่น แก้ง่วง
เอาเลยพี่ อร่อย เรารอไก่แป๊บนึง
สั่งอะไร
ข้าวมันไก่ ผมไม่สั่งอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่แห้ง อร่อยครับ
โอ้โหชามใหญ่เลย
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ นี่ครับบะหมี่แห้งหน้าตาอย่างนี้ครับ น่ากินมาก แต่วันนี้ผมสายข้าว มี พี่ชอบกินบะหมี่แห้งเนาะ
อืมมันได้รสชาติก๋วยเตี๋ยวดี
เน้นๆเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวรอ ข้าวมันไก่แป๊บนึง Waiting for chicken with rice มาแล้วครับหน้าตา ข้าวมันไก่ครับ chicken with rice ก็ขอน้ำหมูกรอบเพิ่มครับ แล้วเราจะราดลงไป นี่ครับ นี่ครับ ความ น่ากินของไก่ครับ
จะเรียกว่าข้าวอะไร
ลองชิมน้ำจิ้มดูหน่อย ออกหวานๆนะน้ำจิ้มมันออกหวานๆ อร่อย เพื่อนเอาหมูกรอบ ครับ มีถ้วยน้อยๆบ่จานน้อยๆไหม จานเท่าไหร่ พี่กินด้วยกันไหมหมูกรอบเออ เดี๋ยวรอหมูกรอบอีกสั่งหมูกรอบไปเพิ่ม รอแป๊บหนึ่ง รอหมูกรอบแป๊บหนึ่ง just order crispy pork one more ลุย เอาเลย
คลิปนี้เหรอ
เอาเลยครับ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับมาแล้ว เราต้องเน้นความเป็นเรียลลิตี้นิดนึงครับ อ่ะ ชิมให้ดู เอาชิ้นมันๆ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นไหนใหญ่สุด ชิ้นนี้ ละลายในปาก อร่อยมาก เราจะกินอีกชิ้นหนึ่งครับ วางบนข้าวครับ ตักน้ำ ใส่ลงไป Tasty, very good. Thanks for watching. อร่อยจริงว่ะพี่ มันสุดอ่ะ
เนี่ยคำเนี้ย
เอาให้พี่เลย อร่อยมาก